ภายในอาคารสำนักงานนอกจากระบบปรับอากาศและระบบแสงสว่างแล้ว อีกสิ่งที่ทุกคนในสำนักงานควรเรียนรู้วิธีการใช้งานอย่างประหยัดก็คือ อุปกรณ์สำนักงานต่างๆครับ ซึ่งประกอบไปด้วยคอมพิวเตอร์ เครื่องปรินเตอร์ เครื่องถ่ายเอกสาร และเครื่องโทรสารครับ วิธีการง่ายๆ คือ อุปกรณ์ทุกชนิดต้องทำการปิดเครื่องหลังเลิกงาน พร้อมถอดปลั๊กออกด้วยนะครับ เลือกซื้อจอคอมพิวเตอร์ที่เหมาะสม และปิดจอคอมพิวเตอร์ทุกครั้งในเวลาพักเที่ยงครับ เลือกใช้อุปกรณ์สำนักงานที่มีสัญลักษณ์ Energy Star และควรตั้งเครื่องถ่ายเอกสารไว้นอกห้องปรับอากาศครับ เปิดไฟความคิดต่อชีวิตพลังงาน ช่วยคุณ ช่วยชาติ